สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่า ชื่นชอบนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเช้านี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาใหม่อยู่ 2-3 รายการนะครับก็เลยหยิบยกนะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับ EP นี้เป็นเช้าประจำวันอังคารนะครับที่ 12 เดือนกันยายนนะครับ2566นะครับผมมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เป็น TAFN นะครับเป็นตัว Mega Q14,000นะครับสำหรับตัวนี้ สภาพ 100% เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหาหรือว่าจะซื้อมือหนึ่งนะครับดูตัวนี้ก่อนนะครับท่าน สามารถเปลี่ยนใจได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพ 100% เลยนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับตัวนี้ยังไม่เสียบปลั๊กด้วยซ้ำนะครับสำหรับ Power Amp 4 Channel นะครับของ TAFN Mega นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ Q14,000 นะครับ Mega Q14,000 นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับของค่าย TAFN นะครับ TAFN Audio System นะครับสำหรับตัวนี้ใช้งาน ปกตินะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูปีผลิตนะครับเดือนผลิตนะครับ ตัวนี้ปลั๊กยังไม่เอาออกจากถุงคู่มือเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้วันผลิตอยู่ที่ วันที่ 20 นะครับ 20 มิถุนายน 2566 นะครับสำหรับปีผลิตนะครับ ตัวนี้ใหม่มากนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับราคามือหนึ่งอยู่ที่ ประมาณ 44,000 ถึง 45,000 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทางร้านขายอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่า ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับมีเข้ามาอยู่1ตัวนะครับ1แท่นนะครับสภาพสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของ ด้านบนนะครับผม ด้านบนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สภาพสวยงามนะครับสภาพมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้สภาพ100%เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถุงคู่มือครบนะครับ ดูปลั๊กนะครับผม ใบรับประกันครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้ TAFN Mega Q14,000นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะครับสเปคแรงนะครับตัวนี้สเปคแรงนะครับมาดูในส่วนของสเปคกำลังวัตต์กันบ้างนะครับตัวนี้ถ้า เอาไปขับที่ 8 โอห์มนะครับต่อ channel นะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,250 วัตต์นะครับต่อ channel นะครับถ้าเอาไปขับข้างละ2นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,500 วัตต์ต่อ channel นะครับผม 2,500 วัตต์ต่อ channel นะครับ 2.66 โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,500 วัตต์ต่อ channel นะครับถ้าเอาไปขับข้างละ3นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp แรงๆนะครับ switching นะครับตัวนี้ class D นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ Mega Q14,000นะครับราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถัดมาครับจะเป็นในส่วนของ Mega 9002 Pro นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp 2 Channel นะครับตัวนี้ลง 2 โอห์มนะครับออกแบบมาขับเบสโดยเฉพาะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาอยู่1แท่นเมื่อวานนะครับตัวนี้ผมได้รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตัวนี้ยังอยู่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับผมสำหรับ Mega 9002 Pro นะครับสภาพก็สวยงามนะครับ ด้านบนก็จะมีรอยบ้างนะครับตัวนี้ตามการใช้งานนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Mega 9002 Pro นะครับอีกแท่นหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Power Amp Avatech นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับตัวนี้เป็น 1,200 VZ นะครับเป็นปุ่มกดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเอาไว้ขับเสียงกลางขับ แหลมนะครับขับมอนิเตอร์ตัวนี้เลยนะครับใส่ปิ้งนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับต่อแท่นนะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp 4 Channel นะครับ 39,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mega 9002 Pro นะครับ Power Amp 2 Channel นะครับขับเบสนะครับ 32,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Vatech 1,200 VZ นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้ท่านไหนสนใจก็โทรได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับพี่เนตรคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ